เจริญพร คณะญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายอาตมาพระมหาธนัทกตสาโรรักษาการเจ้าอาวาสวัดต้นต้องอำเภอนาเมินจังหวัดน่าน วันนี้อาตมาได้มาเดินทางจากจังหวัดน่านมาถึง สถานที่แห่งนี้ คือปทุมธานี มารับพระสมเด็จ เพื่อ จะ ให้ ญาติโยมบูชา ขณะนี้วัดอาตมาภาพ กำลังจะบูรณะ วิหารเก่าแก่ ของวัดต้นต้อง จึงขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมที่มีจิตใจ กุศล ร่วมทำบุญในการบูรณะ วิหารวัดต้นต้องในครั้งนี้ด้วย เนื่องจากวิหารเป็นวิหารที่สร้างมา ร่วมถึง100 ปีแล้ว แล้วเกิดมีการผุพัง เพราะเป็นไม้ปวกขึ้น ดังนั้นอาตมาและญาติโยมคณะถึงคณะกรรมการของทางวัด จะมีดำริหรือ ประชุมกัน ว่าจะทำการบูรณะปฏิสังขรณ์แต่ว่าขณะนี้ ทางวัดของเราไม่มีปัจจัยขาดปัจจัยในการบูรณะ จึงขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมทุกคนที่มีจิตใจ ใจบุญใจกุศล ได้มาร่วมทำบุญในการนี้อาตมาได้ทราบถึง ว่าที่สถานที่แห่งนี้ ได้ ถวายพระสมเด็จ เพื่อให้วัด ใช้ในการทำบุญบูรณะแก่แจกญาติโยมแก่ที่ญาติโยมมาร่วมทำบุญด้วยก็ขอเจริญพร บุญกุศลในครั้งนี้ ที่ โยมผอ.ฟ้าตลอดถึง คณะ ได้ถวายพระสมเด็จให้แก่วัดต้นต้องเพื่อดำเนินการ ให้ผู้ใจบุญใจกุศลได้มาร่วม บูรณะวิหารวัดต้นต้องตำบลปิงหลวงอำเภอนาหมื่นในครั้งนี้ด้วย ในการนี้ก็ขอบุญกุศล ที่ สมเด็จโตได้สร้างพระสมเด็จไว้ เพื่อทำนุบำรุงศาสนาอาตมาภาพก็จะนำไป ทำนุบำรุงศาสนาตามที่ท่านผอ.ฟ้าได้ จำนน ในการทำบุญไว้ณเบื้องต้นนี้เจริญพรสามารถ ร่วมทำบุญ ได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 9867986172 ชื่อบัญชี วัดต้นต้อง เจริญพร ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญแม้นมุ่งมา่ปรารถนาอันหนึ่งอันใด ก็ขอให้สมดังคำ มุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการพุทโธพุทธังรักษาธัมโมธัมมังรักษาสังโฆสังฆังรักษาอายุวันโนสุขังพรัง